ตอนแรกเพลงอ่ะมันยังไม่ได้มีเซิร์งอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ เค อาร์ เป็นคน request เขาบอกว่ามันมีเสียงดนตรีอะไรสักอย่างในเมืองไทยอ่ะที่มันเป็นแบบมันๆอ่ะแล้วเราก็เราก็เลยเราก็เลยคุยกับพี่แมนโปรดิวเซอร์ว่าเฮ้ยน้องแบบเหมือน เค อาร์ เขารู้สึกว่ามันมีเสียงอะไรบางอย่างที่เป็นของเมืองไทยที่มันมันๆแล้วเขาก็เลยใส่เซิร์งลงไปพอเขาฟังเสร็จปุ๊บเขาแบบใช่เลยอันนี้แหละ ชอบมากเราก็เลยรู้สึกว่า
ไม่ม่วนไม่จอยก็ไม่ใช่หมวยนี่คะตัวจริงนะคะหน้ายังเด็กหุ่นยังเป๊ะข้ามเวลาจริงๆค่ะสำหรับสองสาวนะคะเบล-หว่าหวา รวมตัวเป็นคู่ดูโอ ไชน่าดอลส์ มาได้ ยี่สิบห้า ปีเต็มแล้วค่ะเด็กๆคนไหนที่โตไม่ทันให้เรียกพี่กันละกันนะคะเพราะว่านี่แหละค่ะเป็นชื่อเพลงใหม่เลย Sister Sister ค่ะเพิ่มเติมคือชุดที่เลือกใส่นะคะก็สร้างสรรค์จากผ้าไทยให้ดูเก๋ชิคด้วยเพราะว่าอยากจะให้เพลงฉลอง ยี่สิบห้า ปี ไชน่าดอลส์ ค่ะพาความเป็นไทยไปให้ต่างชาติรู้จักนะคะก็มีทั้งท่อนแรปสามภาษาเลยไทยจีนอังกฤษค่ะส่วนไอเดียใส่เครื่องดนตรีอีสานก็อย่างที่บอกไปมาจากยูทูบเบอร์ดังชาวไต้หวันนะคะ เค อาร์ Bros ค่ะก็มาร่วม featuring ด้วยพวกเขาบอกว่าเคยได้ยินเสียงเครื่องดนตรีไทยอย่างหนึ่งที่ฟังแล้วแหมคืออะไรอยากจะเต้นตามจริงๆนะคะไม่รู้จักจนมาพบว่าเป็นลายพิณอีสานเนี่ยแหละค่ะเบล-หว่าหวาเลยบอกว่าแหมนำมาใส่เลยค่ะกับท่าเต้นม่วนๆอย่างท่าปะแป้งเรียกว่ารับเทศกาลสงกรานต์หน้าร้อนพอดีนะคะ ปล่อยเพลงปุ๊บค่ะแฟนเพลงในไต้หวันก็เฮดังๆเลยเพราะว่าจะได้มีเพลงอื่นอีกนะคะที่ไม่ใช่เพลงมวยนี่คะมาเปิดในช่วงเทศกาลรื่นเริงของไต้หวันบ้างเพราะต้องบอกว่าสงกรานต์ของไทยนะคะคนไต้หวันเขาก็อินมากมีการปิดถนนเล่นสาดน้ำแบบเดียวกับบ้านเราทีเดียวค่ะ
คือมีคนจีนมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยตรุษจีนเรามีเพลงใหม่ให้ฟังกันแล้ว แล้วอ่ะก็แต่เพลงนี้ไม่ใช่เพลงตรุษจีนนะ
ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับตรุษจีนอีกแล้ว จริง ๆ เพลงหมวยนี่คะก็ไม่ได้เกี่ยว
แต่คือ เขาเห็นหน้าเราก็คือตรุษจีน อย่างที่ไต้หวันหรือที่จีนอย่างเงี้ยค่ะ พอจบคริสต์มาสไปอ่ะเขาจะตลกมากเขาจะเขียนว่าแบบมารายแครีแบบหมด job แล้วก็คือต่อไปก็คือไชน่าดอลคิวต่อไปก็คือ
หน้าที่ของไชน่าดอล เพราะว่าหลังจากหลังจาก New Year หลังจากแบบ
ใช่ ใช่เขาแท็กมาหาเราเป็นแบบ
มกรา January ก็จะต้องเป็นตรุษจีน
เป็นเราแบบผมทรงหมวยกำลังโพสท่ารออยู่แล้วเขาก็จะแบบว่าคิวต่อไปคือฉันจ้า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยตลก
特说不要来，侮辱我的美。但要是喜欢我就快点大声说。
出来，耶！
ตรุษจีนปีมังกรที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะเพลงหมวยนี่คะถูกนำมาใช้ทำคอนเทนต์บนโลกโซเชียลมีเดียเยอะมากกว่าทุกปีนะคะขณะที่ฝั่งไต้หวันเองเวอร์ชั่นภาษาจีนของหมวยนี่คะก็ถูกนำมาเปิดวนซ้ำค่ะตามร้านค้าเป็นเพลงชาติช่วงตรุษจีนตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาทั้งๆที่ ไชน่าดอลส์ เองนะคะไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่บ่อยนักและช่วงหนึ่งก็หายหน้าหายตาไปจากสื่อเหมือนกันค่ะแต่ข่าวบันเทิงในไต้หวันคุณผู้ชมต้องบอกเลยเขายังอัปเดตข่าวสารกันทุกปีนะพาไปดูว่าตอนนี้พี่เบล-หว่าหวาเขาเปลี่ยนไปไหมยังสวยเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเป็นความสำเร็จจากการสร้างภาพจำแล้วก็บทเพลงของสองหมวยสายแดนซ์ค่ะว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขของผู้คนต่างวัฒนธรรมค่ะ
วันนั้นว่าหว่าไปซื้อของเข้าไปในร้านเสร็จปุ๊บ คือเราไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นมาก่อน ก็คือคนทั้งร้านมองหน้าเราแบบมีความสุขมาก <laughs> คือหน้า
เหมือนสิงโตมาอย่างนี้เหรอ
คือเหมือน ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
เหมือนชัยสินเอียะมาบอกว่า
อ๋อใช่สิเลยเหรอโอเค
ฉันรวยแน่ปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
คือหน้าคือเขาเห็นหน้าหวาแล้วเขารู้สึกแบบเฮ้ยปีนี้ฉันเฮงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือแบบว่าก็ต้องขอบคุณที่แบบมันมีโซเชียลมีเดียด้วยที่ยังแบบว่าสามารถเปิดเพลงของพวกเราได้
อารมณ์แบบนั้นน่ะ ใช่ หน้าตาดูมีความสุขอ่ะ
คิวงานช่วงสงกรานต์ในไทยนะคะสองสาวบอกว่ายังติดต่อได้อยู่เพราะว่าอยากจะพาเพลงออกไปสนุกกับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติค่ะพี่หวาหวาเขาบอกเลยนะคะว่าอาจจะได้เห็น ไชน่าดอลส์ บุกไปโปรโมทเพลงใหม่ที่ไต้หวันด้วยเพราะว่าตั้งแต่โควิด สิบเก้า ยังไม่ได้กลับไต้หวันสักทีและแทบไม่ได้ใช้ภาษาจีนคุยกับใครเลยค่ะ